สวัสดีครับธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
พูดถึงความพร้อมไฟต์นี้หน่อยครับน้อง
ครับก็เต็มที่ครับ
เต็มที่
ครับผม
เตรียมตัวการซ้อมประมาณกี่วันได้ตั้งแต่ไฟต์ที่แล้วไหม
ก็ ครั้งที่แล้วพักก็ประมาณนักห้าวันก็ซ้อมก่อนครับ
ห้าวัน สภาพร่างกายเราก่อนชกวันพรุ่งนี้นี่เป็นไงบ้างตอนนี้ครับ
ก็เข้าที่ครับก็ต่อยมาเรื่อย
ซ้อม มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมบ้างน้อง
ๆก็มีหมดพวกพี่สิทธิชัยพี่รุ่งนาวีพี่สถานตา
อืมกับพี่สิทธิชัยก็ซ้อมคู่กันมาแต่ว่าเขาต่อยไปอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
ไฟต์นี้เจอกับเลซ่าวีนัม
ครับ
muaythai ในอดีตที่ผ่านมาเคยเจอกันมาก่อนไหม
ใช่ ไม่ครับแต่เคยเจอกับพี่สถานตาครับ
ที่ร้านฟ้าอืมแล้วเราเห็นฟอร์มการชกของเขาไหม
เห็นแล้วครับ
อะไรที่น่าจะสร้างความน่ากลัวให้กับเราครับ
ก็ก็มีลูกหมัดลูกมั่วลูกหมัดตามสไตล์ฝรั่งครับ
อืมแล้วทางใจไฟต์นี้วางเกมวางแผนไงมามามาสู้ วันพรุ่งนี้ครับ
ก็ว่าจะ เดินแทงเดินฟันเลยครับ
เดินแทงเดินฟัน พูดถึงความเป็นไปได้ในการเข้ารอบของเราก็ เหมือนกับเป็นสถานการณ์ที่บังคับให้เรา
ครับ
ต้องชนะเท่านั้น
ใช่ครับ
ถ้าถ้าจะลุ้นเข้ารอบต่อไป
ครับ
คาดหวังยังไงบ้างครับน้องไฟนี้
ก็กะ นะเก็บชัยชนะให้หมดครับก็กะให้เต็มที่ครับ
มีจะคิดว่าในใจอยากนับอยากน็อกให้แฟนมวยทั่วประเทศได้เห็นไหม
ก็อยากครับอยากพอได้คะแนนเพิ่มแล้วก็ได้ลุ้นโบนัสด้วยครับ
อืมอาวุธหลักๆที่เตรียมมานอกจากเข่านอกจากศอกมีอะไรมาเพิ่มอีกไหมไฟนี้
ก็ ต้องดูบนเวทีครับ
ต้องดูจังหวะบนเวทีอีกทีหนึ่งว่า
ครับ
ว่าจะออกมารูปแบบไหนและเกมบนเวทีคิดว่าจะสนุกไหมน้อง
น่าจะสนุก
น่าจะสนุกหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์น้ำหนักเป็นไงบ้างไฟนี้
ก็เมื่อเช้ามาเกินจุดหนึ่งครับก็ลด
มันก็จุดหนึ่งสบายสบายไม่มีปัญหาอะไรสำหรับเราเป็นไงชกรายการเป็นถือว่าเป็น ความน่าสนใจของแฟนมวยทั่วประเทศเลย
ครับ
รู้สึกไงบ้างน้อง
ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ช่วยเชียร์ช่วยติดตามครับ
อ่ะฝากน้องให้พูดถึงรายการวันพรุ่งนี้หน่อยน้อง
ครับก็ขอเชิญพี่ๆน้องๆคนไทยทุกคนนะครับแล้วรวมทั้งต่างชาติเข้ามาชมมาเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาไทยทุกคนด้วยนะครับ
โอเคครับน้องขอให้โชคดีสำหรับวันพรุ่งนี้ครับผมครับ